มั่งอนุเคราะห์สงเคราะห์กันมั่งเรื่องปกติ เราต้องเข้าใจว่า สิ่งที่มากระทบเรากันทุกวันทุกวันเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเราสร้างเหตุไว้ในอดีต อดีตเราสร้างยังไงไว้ปัจจุบันก็ได้ผลอย่างนั้นแหละ อ่าเป็นเรื่องปกติที่เราสร้างเหตุนั่นเอง โยมทองห่อชูเลิศสร้างเหตุไว้แปดสิบเก้าปีพอถึงแปดสิบเก้าปี ได้จากโลกนี้ไป นะลูกละจากโลกนี้ไปลูกๆทั้งหลายก็จัดงาน นะวันแรกเอามาวัดก่อน วัดว่า ศึกษาว่าเรานั่นน่ะ รู้จักพุทธศาสนาดีไหม หรือนับถือแค่ในทะเบียนบ้านไม่รู้เรื่องของเรา แต่โยมทองห่อชูเลิศแนะนำลูกๆไว้ดีพอสมควร ทำตามพุทธศาสนา มาวันแรกก็มารดน้ำศพ รดน้ำศพนี่หมายถึงการขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เพราะเราอยู่ด้วยกันแล้วมีการกระทบกระแทกกันบ้าง ด้วยกายก็มีด้วยวาจาก็มีด้วยใจก็มี มันเรื่องปกติที่เราไม่ได้ฝึกใจไว้นั่นเองใจก็ไปในทางไฟต่ำเยอะ ลูกเถียงแม่แม่ที่ว่าลูกเรื่องปกติ เพราะว่ามีความสุข มีความดีไม่ให้เป็นไปตามจิตไปตามของมันสั่งนั่นเอง ลูกๆก็มีเถียงแม่เป็นปกตินะสร้างเหตุมาอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ แต่เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละจากโลกนี้ไปก็ต้องอย่างนี้แหละ เคยล่วงเกินกันด้วยกายวาจาใจ เจตนาก็มีก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้ากันก็ดีรับหลังกันก็ดี นึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดี กรรมที่เกิดในชาตินี้นั้นให้มันหมดไปในชาตินี้ ไม่ต้องมีการพยาบาทคาดพยาเวรไปในภายภาคหน้า นี่ โยมนหอชูเลิศสร้างไว้แปดสิบเก้าปีมาถึงลูกทั้งหลายใช้หนี้เสร็จแล้วก็เหมือนกัน นะใครที่ดูแลแม่ ด้วยใจบริสุทธิ์เรียกว่าใช้หนี้ ถ้าดูแลและรำคาญหงุดหงิดเรียกว่าสร้างหนี้ นะเพราะว่าแม่นั้นไม่เคยรำคาญลูกเลยมีแต่ อนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกันเรื่องดีไม่ดีไม่ใช่ มันเป็นไปตามวัฏจักรเหตุปัจจัยที่สร้างกันมาร่วมกันมานั่นเอง เสร็จแล้วก็ซื้อบ้านใหม่ให้โยมทองห่อชูเลิศอยู่ ตกแต่งด้วยดอกไม้สีสดงดงาม สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ ที่ไม่มีอะไรมาแปดเปื้อนกิเลสไฟต่ำไม่มี อ่าอันนี้ต้องเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราได้สร้างนะ ฝึกใจไม่ให้หมกมุ่นใน ในกามคุณห้าในโลภในโกรธในหลง ให้มันเบาบางลงบ้าง นี่แล้วก็จะไปในทางที่ดี เพื่อให้ญาติโยมที่มาในงานญาติทั้งหลายที่มาในงานได้รู้ว่า บุคคลที่นอนในโลงนั้นน่ะเป็นแม่พระของเรา เป็นยายพระของเรา ถ้าไม่มีเขาเราก็เกิดไม่ได้ สร้างความเป็นคนมีความกตัญญู รู้คุณท่านและทำให้เต็มความสามารถ เสร็จแล้วก็เป็นลักษณะของการแสดงเสร็จแล้วก็มาลักษณะของการ นิมนต์พระมาสวดนะวันนี้นิมนต์พระมาเทศวันสุดท้ายเดี๋ยวจะได้เรื่องทองห่อ
ครับ ครับ
พระโยมทองห่อชูเลิศนอนในโรงแห้งแล้งยังฟังตรงไหนล่ะ
ใช่ครับ ไปทุกที่ครับ
ฟังรู้พูดก็ไม่รู้เรื่องเพราะอยู่คนละภพคนละภูมิ ให้เรามางานศพโยมทองห่อชูเลิศเนี่ย ให้เอาศพของโยมทองห่อชูเลิศเป็นครู เราเป็นนักเรียนเรียนรู้ว่าชีวิตโยมห่อมาแปดสิบเก้าปีเนี่ย เกิดมาจากน้ำหยดเดียวของพ่อแม่เหมือนพวกเรานี่แหละ ตายแล้วเหลืออะไรอีกไม่กี่ชั่วโมงโยมทองห่อก็เหลือธาตุดินธาตุเดียวเนี่ย ที่ผสมมาเป็นรูปร่างคือธาตุสี่กันห้า ตรงนี้แหละมาผสมเป็นรูปร่างอยู่ไป อาศัยไปยืมแม่มาใช้ แค่ ลมหายใจ ลมหายใจต้องคือธรรมชาติ โดยมากส่วนใหญ่คนเราจะไปคิดว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องพวกนั้นแต่มันเรื่องจริงมันใช่ แต่เราคิดว่ามันเป็นของเราของเราจะเป็นได้ยังไง ถ้าเป็นของเราเวลาเราทำงานปวดเมื่อยก็บอกว่าเออ เราไม่ชอบเรื่องปวดเมื่อยนะ ถ้ามันเชื่อเรานั่นแหละเป็นของเราถ้าไม่เชื่อเราจำไว้เถอะ มีเหตุมีปัจจัยมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นไปตามธรรมชาติที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน แก่ช้าแก่เร็วเราก็ต้องแก่ ป่วยช้าป่วยเร็วเราก็ป่วย เจ็บช้าเจ็บเร็วเราก็เจ็บ ตายช้าตายเร็วเราก็ตาย นี่แหละสัจธรรมความจริงตรงนี้ท่านผู้ชมมันเป็น ธรรมชาติของคนที่มันเจอสัจธรรมความ ลมหายใจจะหมดนึกถึงบุญกุศลที่มางานนี้ ว่าเราทำบุญกับงานโยมทองห่อชูเลิศไปเท่านั้นเท่านี้ ตามที่เราตั้งใจทำไปโดยที่ไม่ทุกข์นั่นเอง ไม่ทุกข์ไม่เสียดาย โยมทุกคนที่ทำอย่างนี้ได้ ไปอยู่สวรรค์ชั้นกามาวจรสวรรค์ทันที ที่พระเจ้าตรัสไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้ว ให้คนที่นับถือพุทธศาสนารู้จัก อย่าไปเชื่อเรื่องไร้สาระการเกิดก็ความจริงการเจ็บก็ความจริง การเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นความจริงการตายก็เป็นการจริง การเจอกันก็เป็นความจริงการจากไป ถ้าใครยังไม่เชื่อว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นกามาวจรสวรรค์มีเวลาไปเปิดพระไตรปิฎกฉบับ พระธรรมเจ็ดคัมภีร์ดู ที่ท่านจารึกไว้ สองพันหกร้อย กว่าปี ให้คนรุ่นหลังได้เข้าใจและรู้จักว่าเออสิ่งเหล่านี้ทำแล้ว ไม่ แบงค์มีสตังค์ไม่บอกเรื่องปกตินะโยม นะ อย่าคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่มันดวงไม่ดีปีชงเรื่องของคนไม่มีปัญญาคิดกัน คนที่โง่เขลาก็ปัญญาคิดว่าเป็นเรื่องพวกนั้นไม่ใช่เรื่องที่จริงมันเป็นอย่างนี้ไง นะ วันนี้ก็เช้าก็ไม่โกรธสายก็ไม่โกรธกลางวันก็ไม่โกรธบ่ายก็ไม่โกรธเย็นก็ไม่โกรธเขาก็บอกก่อนนอนเรามานั่งพิจารณาดูสิ ถ้าเธอจำความได้มันเนี่ย เป็นยังไง เออถ้ามันจำความได้มาวันไหนเราไม่เคยหงุดหงิดใครไม่ใช่เราสินะอารมณ์ก็จิตไปตามมันมาครอบงำจนปัจจุบันนี้ แต่วันนี้เรามาไม่โกรธใครเลยเนี่ย เรามีความสุขและมีความทุกข์ ถ้ามีความสุขในความเป็นคนไม่โกรธง่ายรักษาความเป็นคนไม่โกรธง่ายไว้นานๆจะได้มีความสุขตามที่ท่านตรัสไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีไง เสร็จแล้ววันที่สาม เราจะไม่หลงหนึ่งวันเอ๊ะไม่หลงยังไงอ่ะ เกิดมาจนแก่ป่านนี้นะยังไม่รู้เลยพุทธศาสนาเขาไม่หลงยังไงกันนะ มางานศพโยมต้องห่อถูกเรื่องต้องรู้จักนะ เดี๋ยวหามาวัดมาแล้วมาเลยไม่รู้เรื่องอะไรไปเลย มาแล้วต้องรู้จักงานนี้ความไม่หลงของพุทธศาสนาเขาว่าอย่างไร ท่านตรัสไว้ว่าให้เธอทั้งหลายภาวนาในใจว่า ถ้าเธอคิดดีเธอก็ได้ดีนะ ถ้าเธอคิดชั่วเธอก็ได้ชั่วนะ ถ้าเธอพูดดีเธอก็ได้ดีนะ ถ้าเธอพูดชั่วเธอก็ได้ชั่วนะ ถ้าเธอทำดีเธอก็ได้ดีนะเธอทำชั่วเธอก็ได้ชั่วนะ เพราะดีชั่วที่ตัวเราทำสูงต่ำในการทำตัวเรา ไม่มีใครทำให้เราดีเราชั่วได้หรอกเราทำเองทั้งหมดเนี่ย ญาติโยมลองพิจารณาตัวเองสิ ตอนที่เราเถียงพ่อเถียงแม่มีใครสอนไหม มีใครสอนเราเถียงพ่อเถียงแม่ไหม ไม่มีใช่ไหม แต่มันมีมารตัวหนึ่งอยู่ในสันดานเราไง มันบอกให้เถียงสิพ่อแม่ไม่รู้แล้วแก่แล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวเห็นไหม เราก็ยอมมันกัดคอและจูงจมูกเสียก่อนแต่แต่โดยหารู้ว่านั่นน่ะ เป็นความที่คนไม่มีปัญญา ทำไปโดยความโมหะจริต อ่าปล่อยให้มารกัดคอและจูงจมูก เห็นไหมล่ะ ถ้าเรามารีเทิร์นกับ